สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย วันนี้ผมอยากจะมาพูดถึงตัว Metaverse นะครับว่าช่วงนี้เกิดอะไรขึ้นบ้างกับ Metaverse นะครับเวลาที่พูดถึง Metaverse นั้นเนี่ยผมก็จะรวมไปถึงตัวโปรเจกต์ที่ทำเรื่องของ Gaming และก็ตัว NFT ด้วยนะเราจะเห็นว่าทุกวันนี้เนี่ยมีบริษัทใหญ่ๆหลายๆบริษัทนะครับเข้ามาใน โลกของ Metaverse นะครับแม้แต่ Facebook เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญมากนะถึงขั้นเปลี่ยนชื่อนะจาก Facebook เนี่ยเป็น Meta เลยนะนอกจาก Facebook แล้วเนี่ยก็ยังมีบริษัทใหญ่ๆนะอย่างเช่น Disney นะก็เข้ามาในโลกของ Metaverse เหมือนกันนะ แล้วก็บริษัทอื่นๆนะอย่างเช่น Microsoft เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะถึงขั้นซื้อบริษัทที่ทำเกมนะบริษัทActivision Blizzard นะด้วยเงินจำนวน 70 billion นะเพื่อที่จะพัฒนาเรื่องของ Gaming และก็ Metaverse ร่วมกันนะ แล้วก็บริษัท tech อื่นๆอย่าง Apple เองเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะก็จะเข้ามาลงทุนในโปรเจกต์ Metaverse เหมือนกันนะทิมคุกเองเนี่ยมองว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญนะที่จะเข้ามาในโลกของ Metaverse นะ นอกจากบริษัท tech แล้วเนี่ยบริษัทFinancial บริษัท จัดการการลงทุนอย่างFidelity เนี่ยก็ ประกาศออกมานะว่าจะทำกองทุนตัว Metaverse เหมือนกันนะอาจจะมีการรวบรวมโปรเจกต์หรือว่าตัวเหรียญที่ทำเรื่องของ Metaverse เนี่ยเข้ามาเป็นกองทุน ETF ก็เป็นได้นะ นอกจากทาง Fidelity แล้วเนี่ยก็ New York Stock Exchange เนี่ยก็ได้ออกแพลตฟอร์มนะเพื่อจะเทรดตัว NFT Metaverse และก็ตัว NFT ด้วยนะครับและหลายบริษัทใหญ่ๆเหล่านี้เนี่ยให้ความสำคัญค่อนข้างมากนะเพราะว่า สิ่งที่เขามองเห็นนั่นก็คือการเติบโตนั้นในโลกของ Metaverse และก็ Gaming นะจะสังเกตว่า revenue นะในปี 2000 ของ Gaming เนี่ยในปี 2018 จนถึงปี 2021 นั้นเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะในปี 2021 ที่ผ่านมาเนี่ย Gaming Sector เนี่ยทำ revenue ทำรายได้ได้รวมกันทั้งหมดประมาณ 175 billion นะในปีเดียวนั้นในปี 2021 นะครับแล้วก็เขาพิจิตไว้ว่าในปี 2024 เนี่ย ก็คืออีก 2 ปีจากนี้เนี่ยมูลค่านะ Market Size ของ Metaverse เนี่ยจะสูงไปถึงประมาณ 800 billion นะ 800 พันล้านเหรียญหรือประมาณ 800,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งจะสังเกตว่าในปี 2020 นะ ตัว Market Size ของ Metaverse เนี่ยมีแค่ประมาณ 46 billion นะครับดังนั้นเนี่ยจากปี 2020 นะจนถึงปี 2024 อีก 4 ก็คือ 4 ปีการเดินทางจากปี 2020 ถึงปี 2024 เนี่ย Metaverse Market Size เนี่ยอาจจะเติบโตไปได้เกือบ 20 เท่าได้เลยนะซึ่งในปี 2020 ที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ผ่านมาไม่นานเองนะนั่นก็เป็นสิ่งที่ทาง บริษัทใหญ่ๆ tech ใหญ่ๆเนี่ยให้มองเห็นนะว่ามีโอกาสเติบโตได้เยอะนะ Metaverse นะมีพูดกันไว้เยอะนะแล้วก็ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า Metaverse ในโลกของ Metaverse เนี่ยทำอะไรได้บ้างนะจริงๆแล้วเนี่ยในปี 2021 ที่ผ่านมามีการจัด Music Festival นะในโปรเจกต์ตัว Decentraland นะก็มีประมาณ 80 ศิลปินนะที่เข้าร่วมในนั้นนะ อนาคตเราอาจจะเห็นมีการจัดคอนเสิร์ตแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆก็เป็นได้นะเพราะว่า ในช่วงนี้เองก็เกิดเรื่องของโรคติดต่ออย่างตัวโควิดเองเนี่ยดังนั้นเนี่ยการที่อยู่ในโลกเสมือนจริงเนี่ยก็อาจจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะปีที่แล้วเราเห็นมาแล้วนะว่ามีการเปิดคอนเสิร์ตในโลกของ Metaverse ที่ตัว Decentraland Platform นะนอกจาก ทำในเรื่องของคอนเสิร์ตแล้วเนี่ย ศิลปินอย่าง Snoop Dogg นะซึ่งเป็นนักร้องแรปเปอร์เนี่ยเขาก็จะมีการ ออกอัลบั้มของเขาเนี่ยที่เป็นตัว NFT นะแล้วก็ วางแผนนะที่จะขายในตัว Metaverse ด้วยเหมือนกันนะ นอกจากทำในเรื่องของ Music Festival ได้แล้วเนี่ยจริงๆทาง Decentraland เองเนี่ยก็มีการจะจัด Fashion Week เหมือนกันนะก็คือโชว์ item ต่างๆ NFT item ต่างๆนะในโลกของ Metaverse นะครับซึ่งถ้าใครมองว่าอันนี้จะเป็นแฟชั่นแค่เด็กๆเท่านั้นนะจริงๆมีบริษัทใหญ่ๆจะเข้ามาร่วมแฟชั่นโชว์แบบนี้เนี่ยค่อนข้างเยอะนะไม่ว่าจะเป็นอย่าง Gucci เองเนี่ยก็มาร่วมแฟชั่นโชว์ตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะ หรือแม้แต่ ทางหลุยส์วีตองนะ Gucci Burberry หรือว่าตัว Nike เองเนี่ยเขาเองเนี่ยก็จะมีการโชว์แฟชั่น item ต่างๆของเขาเนี่ยในโลกของ Decentraland เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nike Adidas นะก็พวกนี้ นอกจากจะขายตัว Product ของเขาที่เป็น Physical แล้วเนี่ยที่จับต้องได้แล้วเนี่ยเขาเองก็มีวางแผนที่จะขายตัว item NFT ของเขาเนี่ยในโลกของ Virtual World เหมือนกันนะในรูปแบบของ NFT นะใน ตัว Metaverse นะครับ แม้แต่ Samsung เองเหมือนกันนะ Samsung เองเนี่ยก็ได้เปิดนะแพลตฟอร์มของเขาเนี่ยในโลกของ Metaverse นะเป็น partner นะเข้าไปเปิดในตัว Decentraland นะก็ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะไปซื้อ item ต่างๆนะโหลดแอปพลิเคชันต่างๆนะ ของ Samsung เนี่ยผ่านตัว Decentraland ได้เลยนะครับ สิ่งต่างๆที่เล่ามาเนี่ยอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ตัว สิ่งที่จับต้องไม่ได้นะแต่ก็มีโปรเจกต์หนึ่งเหมือนกันนะก็คือ Boson Protocol นะเขาได้ลงทุนนะสร้าง Virtual Mall นะในโลกของ Metaverse ที่ Decentraland นะลงทุนไปประมาณ 740,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะ Boson Protocol เนี่ยเป็นโปรเจกต์นะที่จะสามารถที่จะ redeem นะตัว NFT item เนี่ยจากตัวที่เป็นดิจิตอลเนี่ยออกมาเป็น physical ได้นะเช่นเราอาจจะไปซื้อรองเท้านะในโลกหรือเสื้อผ้านะในโลกของ Metaverse นะกับ Nike หรือ Adidas นะ แล้วสามารถที่จะ redeem เป็นเสื้อจริงๆรองเท้าจริงๆได้ ออกมาได้เลยนะผ่านตัว Boson Protocol นะซึ่งยิง Boson Protocol ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะที่ ผมเข้าใจว่าปัจจุบันเนี่ยอยู่อันดับที่ประมาณ น่าจะอยู่อันดับที่ประมาณ 400 นะ Market Cap นะครับ ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งที่ น่าสนใจนะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงที่เริ่มต้นมากๆนะ ปัจจุบันนี้ราคาของตัว Boson Protocol อยู่ที่ประมาณ 75 เซนต์นะ 75 เซนต์นะ นั่นก็เป็นตัวโปรเจกต์ Boson Protocol นะที่ Boson Protocol นะที่มองเห็นโอกาสตรงนี้ แล้วก็จะเข้าไปเปิดตัว Virtual Mall นะเป็นห้างสรรพสินค้าที่อยู่ใน โลกของMetaverse ด้วยนะ นอกจาก บริษัทต่างๆนะสิ่งต่างๆที่เล่ามาเมื่อกี้นะบริษัทที่ทำในเรื่องของ ภาษีนะ สามารถที่จะไปเปิดแพลตฟอร์มของเขานะไปเปิดแพลตฟอร์มของเขาไปเปิดออฟฟิศของเขาเนี่ยใน Decentraland เหมือนกันนะในอนาคตเนี่ยเราอาจจะสามารถที่จะยื่นภาษีนะในโลกของ Metaverse ก็ได้ด้วยนะครับนอกจากที่จะยื่นภาษีได้แล้วนั้นเนี่ยการทำธุรกรรมในกับธนาคารเนี่ยก็อาจจะทำได้ในโลกของ Metaverse ได้เหมือนกันนะเพราะว่าทาง JP Morgan เองเนี่ยก็ได้เข้าไปเปิดตัวออฟฟิศของเขานะใน Decentraland เหมือนกันนะครับ ก็นั่นก็เป็น ข้อมูลต่างๆนะที่อยากจะมาแชร์กันดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะในโลกของ Metaverse Gaming แล้วก็ NFT นะจะสังเกตว่ามีบริษัทใหญ่ๆนะเข้ามาในโลกของ Metaverse NFT นะแล้วก็ Gaming เนี่ย เยอะเลยนะตอนนี้เพราะว่าเขามองเห็นโอกาสแล้วก็การเติบโตที่จะเกิดขึ้นนะโดยปี 2024 ที่จะมาถึงก็คืออีก 2 ปีเนี่ยคาดการณ์ว่า Market Size นะของตัว Metaverse เนี่ยอาจจะพุ่งสูงขึ้นประมาณ 800 billion นะในปี 2024 ก็เป็นได้นะ นั่นก็เป็นข้อมูลนะทีนี้มีโปรเจกต์ ไหนบ้างนะที่ถ้าเราจะอยากจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งนะในโลกของ Metaverse นะโดยการถือเหรียญต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมีตัวไหนบ้างนะที่ทำนะก็มีอย่างตัว Mana นะคือตัว Decentraland นะแล้วก็ Axie Infinity Axie Infinity เองก็เป็นโปรเจกต์ตัว Gaming แล้วก็ทำในเรื่องของ NFT ด้วยนะหรือ Sandbox นะก็เป็นอีก ตัว Metaverse ตัวหนึ่งนะที่รันบนตัว Ethereum นะแล้วก็ Gala เองนะก็ทำในเรื่องของ Gaming NFT ด้วยนะ Enjin Coin นะตัว WAX เองนะตัวจอเองก็เป็นตัว Gaming นะเป็นตัว DeFi Kingdom นะ Illuvium นะก็จะทำในเรื่องของ Gaming แล้วก็ Metaverse นะ UFO เองนะก็จะเป็นเรื่องของ Gaming แล้วก็ Metaverse เหมือนกันนะแล้วก็ถ้าเราจะสนใจอยากจะซื้อตัว NFT หรือว่าตัว Land นะที่เป็น NFT ในโลกของ Metaverse เนี่ยก็สามารถเข้ามาซื้อได้นะเนี่ย OpenSea นะตัวที่มีvolume การซื้ออยู่ปัจจุบันนี้เยอะๆเลยเนี่ยก็คือตอนนี้ตอนที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยก็คือตัว NFT World นะWorld Wide Web Land นะตามมาด้วย The Sandbox นะแล้วก็ Decentraland นะทั้งหมดที่ มีให้ซื้อขายมีให้ bid ใน OpenSea เนี่ยทั้งหมด based on Ethereum Smart Contract นะแล้วก็จริงก็มีตัว Metaverse ตัวที่อยู่บนเครือข่ายบล็อกเชนของตัวอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นตัว Plavia เองเนี่ยก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งเป็นโปรเจกต์ Metaverse อีกตัวหนึ่งนะที่รันบนเครือข่ายของตัว Cardano นะแต่ตัว Pavia เองนั้นเนี่ยก็อยู่ในจุดที่เริ่มต้นมากๆนะจริงๆ Q1 ปีนี้ก็เพิ่งจะเริ่มนะเพิ่งจะเริ่ม เรียกว่า ขายตัวโทเค็นของเขานะในตัว Cardano Decentralized Exchange ต่างๆ แพลตฟอร์ม DEX ต่างๆ ที่รันบนตัว Cardano นะแล้วก็ ปลาย quarter 1ปีนี้เนี่ยก็จะมีการที่จะ Final NFT Land Sale นะ ก็ยังมีอีกหลาย process นะมีหลายขั้นตอนนะที่ตัว Plavia นั้นเนี่ยกำลังที่จะดำเนินการตรงนี้อยู่นะผมคิดว่าปีนี้ทั้งปีเนี่ยจะเป็นปีในเรื่องของ การที่จะ develop project ตัว Pavia นะให้ มีโปรเจกต์ที่สามารถที่จะทำอะไรได้เหมือนกับตัว Decentraland แล้วก็ตัว The Sandbox นะ นั่นก็เป็นข้อมูลทั้งหมดนะที่ผมอยากจะมาพูดถึงนะสำหรับตัว Metaverse Gaming แล้วก็ NFT นะครับ ก็ผมคิดว่ายังเติบโตไปได้อีกไกลนะสำหรับโปรเจกต์ Metaverse นะครับ ก็ใครสนใจก็สามารถที่จะลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะสำหรับตัว Metaverse ที่ได้รับการ adoption มากที่สุดตอนนี้เนี่ยก็คงจะเป็นตัว Decentraland นะตัว Mana ตัวนี้นะแล้วก็ลองมาผมคิดว่าน่าจะเป็นตัว The Sandbox นะส่วน Gaming เนี่ยผมคิดว่าตัวใหญ่ๆเลยก็น่าจะเป็นตัว Gala นะ นั่นก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์ให้ฟังวันนี้นะสถานการณ์ ตลาดโดยรวมของตลาดคริปโตวันนี้ก็ยังเรียกว่ายัง sideway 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 อยู่นะสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างประเทศนะรัสเซีย ยูเครนนะครับนาโตยุโรปสหรัฐอเมริกาก็ยังเกิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่นะตอนนี้เนี่ยค่า Fear Greed Index ก็อยู่ที่ประมาณ 20 นะอยู่ในเลเวล Extreme Fear นะ ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปในระยะสั้นผมคิดว่าก็คงจะมีความผันผวนอยู่ในระยะยาวคิดว่าไม่ว่าจะเป็นตัว Bitcoin นะ Project Smart Contract หรือแม้แต่ตัว Metaverse เองเนี่ยก็ยังเป็นโปรเจกต์ที่มีอนาคตนะ สำหรับวันนี้ผมคงมีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเป็นผู้สนับสนุนช่องนะชอบคอนเทนต์เนื้อหาช่องผมก็สามารถกด สมัครเป็นสมาชิกช่องได้นะใต้คลิปวิดีโอนี้ปุ่มสมัครหรือว่าปุ่มจอยได้นะสำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ